สวัสดีค่ะ
The shadow
วันนี้นะคะ <laughs> เริ่มต้นจากหมู่บ้าน
put one foot in front of
ขึ้นนะคอมเข้า
Ah, so far
พากันไปเดินค่ะ
go. Where do
ไปเดินนะคะ ออกหน้าเด็กก่อน
you can learn to discover
แล้วเราก็จะเดินไปข้างหน้า
million stars.
อันนี้ตำแยทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้อง
Shadow,
นี่มีแต่ต้นตำแยนะคะ เนี่ย ตำแยค่ะ
my hand together,
<laughs> ตำแยฝรั่ง
make a stand.
เยอะมากนะคะ ที่บ้านก็มี
We've got to
เป็นดงค่ะ
find a way.
เขาเอาไปทำปุ๋ยด้วยก็ได้ แต่ว่าที่นี่เขาจะตัดทิ้งเนาะ
Find out what
อันนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ที่บ้านก็มี ตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะคะ พ่อไม่ชัด
just afraid.
เรียกเด็กๆเป็นที่รักไปหมดเลยนะคะ เขารู้นะคะว่าเขามากับที่รัก กับคุณแม่ <laughs> เดินข้ามล่องข้ามไปข้ามมา อันนี้เป็นทางไปนานะคะ ทางไปท้ายหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวก็ถึงสี่แยกตรงนั้นค่ะ วันนี้จะเดินตรงนะคะ จะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
From the war. Let's come together.
ให้ดูนะคะ
Spirit for the cause.
นี่นะคะ เวลาพาออกไปเดินนอกบ้านเนาะ คือมันจะเป็นที่ที่เขาเดินกันนะคะ ที่เขาพาหมามาเดิน พาม้ามา พาหมาพาม้ามานะคะ แล้วก็ที่ทางเดินของชาวนาเนาะ พอหมาแมวเข้ามา เดินมาก็พามาขี้มาเยี่ยวนะคะ เป็นป่าขี้ป่าเยี่ยวหมาเนาะ แบบตรงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าเวลาเขาขับถ่ายออกมาเนาะ หมาที่เขาพามาเดิน เขาก็จะบอกเป็นการบอกข่าวสาร กับ ตัวที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการขี้การเยี่ยวเนาะ เยี่ยวก็คือหมายเขต ตรงนี้นะ ฉัน ฉันผ่านมาแล้วนะ อันนี้คือ ตรงเนี้ยที่ฉันเยี่ยวเนี่ย <laughs> ที่ของฉันนะประมาณนี้นะคะ ไอ้พวกที่ มีขี้มีอะไรกองไว้อย่างนี้ เขาก็จะดมนะคะ ก็ก็จะ อ่า น้องๆเขาก็จะได้รับข่าวสารเนาะว่า เออ มันมีหมาประเภทนี้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นการส่งข่าวกันนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เดินค่ะ เพราะว่ามาออกมาข้างนอกพื้นที่ไม่ต้องล่ามแล้วนะคะ ก็จะปล่อยให้เป็นอะไรที่สบายๆนะคะ ไม่ต้องลากนี่เด็กน้อยมันชอบลอดท้องกันแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นการเนี่ยค่ะ เมื่อกี้อาดัมก็ดมไปก็ได้รับข่าวจาก เพื่อนต่างสายพันธุ์ หรือว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย บ้านนี้ ประมาณว่า วันนี้แม่ฉันให้กินข้าวกับเนื้อนะ วันนี้แม่ฉันให้กินข้าวกับไข่นะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ไปค่ะพี่ตุ๊กก็จะข้ามไปข้ามมานะคะ ดูนะคะขาวๆที่อยู่บนคอนี่ก็คือ จี พี เอส นะคะ ซึ่งจะเป็นการ อ่าบอกตำแหน่ง <laughs> ว่าอยู่ในเขตอันตรายหรือเปล่านะคะ เฮ้ bleib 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 erst warte kurz Die Mama kommt.
Deep in the shadows,
อันนี้มันเป็นสี่แยกนะคะ ที่เรามา เมื่อวานเรามาฝั่งนี้นะคะ
in front of the other.
วันก่อนเรามาจากนู่นนะคะ วันนี้เราก็จะ
So far is the
นี่ค่ะ ลงไป
where do we
เดี๋ยวพาวิ่งไปถึง
You can
ตรงเนี้ยค่ะ
discover
แยกข้างหน้าแล้วเราก็จะกลับเนาะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปสำหรับน้อง
I know
สามเดือนนะคะ เสียงนกเยอะมากเลย มาถึงตรงนี้ยังป่าตำแยยังไม่ล้มเลิกเลยนะคะ
We've got
<laughs> เยอะมากนะคะพี่น้อง
to find a way.
ดอกป๊อปปี้ค่ะ
Dare to fall
สวยงามนะคะ แถวนี้มันก็จะดีหน่อยหยอกกันเลยลูกไปเลย แต่ว่ามันมันรกนะคะ ข้างทางมันจะรกมากเลย มันไม่เหมือนข้างบน เขาเขาปลูกอะไรแล้วมันก็จะนี่เนาะ อันนี้ยังเป็นข้างทางอยู่นะคะ พงหญ้าก็จะสูงหน่อย ไม่น่าเล่น แล้วมันก็จะยังเปียกอยู่เนาะหญ้า ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูวิวมุมต่ำ ชมวิวมุมต่ำนะคะพี่น้อง ต่ำไปสูงนะคะ เพราะว่า เมื่อวานวันก่อนอยู่อยู่สูงแล้วถ่ายรูปลงต่ำนี่มันต้นใบไม้ใบหญ้ามันก็บังเนาะ อืมเห็นไหมเชือกเขา ต้องลากไว้แบบเนี้ยค่ะ ดอกป๊อปปี้ก็สวยค่ะ
All together, one
ไปดูมุมข้างล่าง
let's build a dream.
มันยังเป็นทางที่รกสูงอยู่ค่ะ น้องก็เลยไม่ไม่ค่อยเข้าข้างทางเนาะ มันไม่น่าเล่นเลยแถวนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไป อีกฝั่งที่มันหญ้าต่ำๆที่ข้าวโพดยังไม่สูงมากค่ะ จะเอามุมไหนมันถึงจะสวยเนี่ย แดดนะคะพี่น้อง แต่ไม่แรงค่ะ แดดตอนเช้าแปดโมงเช้า ยังไม่ถึงเก้าโมงนะคะ หวังว่าเราอยู่ต่ำๆอย่างนี้จะสาดกล้องเห็นดอกป๊อปปี้สูงลาดขึ้นไปด้านบนได้นะ ได้ข่าวว่าไงลูก อ่านข่าวว่ายังไงคะ เขาส่งข่าวไว้ว่าไง หนูอย่าเข้าไปข้างในนะ มันลึก
Just afraid. Let go of all your fears
ฝั่งโน้นนะคะ อย่างที่บอกมันเป็นต้นดอกรับนะคะ ดอกรับ
Don't you hide.
แล้วก็อันนี้เป็นข้าว ข้าวบาเล่ข้าวสาลีก็ว่าไปเนาะ ที่เขามาทำเบียร์ทำทำ ขนมปังนะคะพี่น้อง
Better day.
ตรงนี้ป่ามันนะคะ มันฝรั่งนะคะ ที่เรา ที่เด็กๆเข้าไปเล่นเมื่อวันก่อนนั้นนะคะ ดูพงหญ้าสิคะพี่น้อง มันเป็นหญ้าอีหยังดอกหญ้าทำไมมัน ประมาณนี้ อันนี้เขาปล่อยไว้นี่เพราะว่าเขาจะเอาหญ้าไว้ให้ให้วัวนะคะ ให้วัวให้ม้านะคะ เดี๋ยวเขาก็มาเกี่ยวแล้วค่ะ ดอกป๊อปปี้ก็สวย แต่มันห่างจังเลยแถวนี้ มันเริ่มโรยแล้วเนาะ อาดัมเอ้ย
Together, one and all, all together, one and all.
ทำไมครับ โอ้ยเหมือนเด็กชายจะอ้วกหรือไง อดัม วิ่งหูตั้งดังแถมาแล้วค่ะ เห็นบ่คะ เขาเรียกว่าอันนี้คือหูตั้งดังแถ <laughs> ฉลาดนี่เราอ่ะจะรอแม่อยู่ข้างบนใช่ไหม ฮะ รู้ว่าเราจะกลับทางเดิมนี่รอแม่ข้างบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะไปสาดกล้องให้ดูนะคะ อันนี้ป่าข้าวโพดมันยังไม่สูง มันก็จะมองเห็นความเหลื่อมล้ำ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีดงโอเอซิสอยู่เนาะ คลิปต้นๆของเรานะคะ เรามาถ่ายต้นดอกรับอยู่แถวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ศาลปู่ตาฝรั่งก็จะประมาณนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าได้เวลาแล้วนะคะ เสียงระฆังดังแล้ว กลับมาลูก ครับ มาแล้วค่ะ หูตั้งดังแถมาอีกแล้วนะคะ
Rise from the ashes, from the
อันนี้คือทางที่จะกลับ
war.
นะครับ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ว้าย วิ่งผ่านแบบว่าไม่ได้นั่นเลย
Should be
อดัม sit
should be living free.
sit sit เอฟาเอา
One and all,
เอฟาเอาลูก
together, one and
ขอบคุณครับที่รับชม
together, one and all.
ขอบคุณที่รับชมนะเจ้าค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ